แฮมสวัสดีนะครับ พวกเรานะฮะ Tension_Team นะครับผมนัทนะฮะเป็นผู้เล่นกับต้านะครับ เป็นผู้ช่วยผู้เล่น Co-Player นั่นเอง และตอนนี้นะฮะเราอยู่ในเกม
เรา
Gravitas นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ว่าเล่นเกมนี้อย่างเดียวคือจริงๆ ผมแค่จะหา reference ในการทำเกม puzzle นะฮะจริงตอนแรกกะจะเล่นคนเดียว แต่พอดีว่าต้าบอกให้อัดด้วยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะอัดไปด้วยนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะฮะ
เอาไปเลยเหรอ
รออะไรอะ Gallery of Refined Gravity Player Name ตั้งชื่อว่าอะไรดี
มันเป็นเกมเกี่ยวอะไรครับคุณนัท
ไม่รู้อ่ะ ชื่อมันก็น่าจะแรงโน้มถ่วงอ่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่เคยอ่ะ ก็บอกอยู่ว่าไม่เคยอ่ะ ใช้ชื่ออะไรดีอ่ะ พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้โอ้แย่จัง ชื่อว่า อ่ะ ตรงตัว
ชื่อมันยาวไปปะ
ไม่หรอก งั้นกูติดปิดคำว่าซ้ำออกแล้วกัน มันเลื่อน cursor พิมพ์ไม่ได้ มัน ลบหมดเลยอ่ะ นี่แหละ ชื่อ นี่เลย ไป confirm
ไป
<coughs>
ช่วงกี้ตัดออก
ไม่ตัด
เฮ้ยจะเอาใส่มาทำไม
Galaxy Shark Studio Present
เดี๋ยว present พี่ชื่อเขาเท่จัง
นั่นสิ
ฉลามอวกาศ ตอนนี้เราอยู่ในยาน
เฮ้ย มีเพลงให้ด้วย
อวกาศ น่าจะ
อะไรคือพิวพอดวะ อ๋อ กูต้องเดินปะเออวะ
เราน่าจะอยู่ใน
เขามีเพลงให้เราด้วย
เกม Antagonist นะ
ไม่อ่านที่เขาไอ้นี่หน่อยเหรอ
จำไว้ด้วยนะ อ่านไม่ทัน
อะไรคืออาร์ซันวะ เขามีเพลงให้ด้วยอ่ะ ถึงมันจะเป็นเพลงทั่วไป
คนมาใหม่ เฮ้ยชี
Bi-hourly pondering time. The new pupil will be here any minute, and I must release all of my introspectiveness out into space.
ได้ข่าวว่าเป็นเกมอินดี้ใช่ไหมนั่น
นี่นะว่าบางทีเสียง เพลงอาจจะดังไป ไม่มันก็ยังดูดังอยู่วะ เดี๋ยว มันดูไม่ลด
เขาตั้งใจทำมันไม่ใช่ background volume เปล่า
ใช่ มันไม่ใช่ background volume เอ้ย หรือมันคือ sound effect
sound effect เออ จริงด้วย
Forces. Alert. Security forces cease.
เฮ้ย
She, please leave me be. Windows do not stare thoughtfully through themselves.
แปลสิ อ๋อ
She, would you be a dear and make sure the main desk button is active?
The main desk button is active.
That was
เขาเถียงเคียกันวะเนี่ย
a ludicrously fast response. Did you actually even check?
เออตอบเลยไปเปล่า
The main desk button is active.
เช็คจริงไหมเนี่ย
Fine, fine, calm down. I'm sorry. I just want everything to be perfect.
อันนี้คือเสียงเราเปล่าวะ
Uncomfortable levels of loitering detected in main lobby.
ไอ้เทคสี
ไม่ใช่
Alerting Hall Monitor Society.
ขาวอะ
Alert. Hall Monitor Society.
หรือว่ามันเถียงกันเองอยู่เนี่ย
Remember that talk we had about personal
น่ารำคาญ
มันเถียง
boundaries and
จังวะ
กันเองอยู่
shutting up?
เบิดไหม
อ่านดิ The King is a powerful superhero in the cube world
Crimson Cube
Toxic levels of loitering detected in main lobby.
เอ๊ะยัง ไม่หยุดพูดอีก
Dispatching interns. Error.
เสียงมันน่ารักดีนะ
Interns useless.
เชี่
Stop
เดี๋ยวทำไมเสียงเป็นผู้ชาย
ยเดี๋ยวไม่มี male voice ด้วย
notifying me of stupid things. I just want to stare through this window quietly and intensely thinking deep thoughts. Can I do that?
มึงพูดเสียงน่ารักแล้วมันทำเสียงผู้ชายเลยอะ
อุ๊ย
อ๋อนี่คือคิ้วเหรอ
เฮ้ย เออนี่ไงคิ้วตามเรื่องราวที่มันบอก
เอ้ยอ๋อมันต้องหามาใส่นี่เหรอวะ คิ้วดิคิ้วมันขาดคิ้วมันหายไป
ไม่รูปร่างคิ้วมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเปล่า เนาะลองไปดูคนอื่นกัน
เออ นี่คืออะไรอะ Hollow Cube
คิ้ว หุ้ย
Hollow มันคือกลวงอะมันแปลว่าอะไรดีวะแต่เหมือนกีตาร์ทรง Hollow แล้วที่นี่คืออะไรเนี่ย
กระดาษ อ๋อเป็นต้นแบบของ
ไอ
ลูกบาศก์อื่นที่ไว้สร้าง
SHI คืออะไรวะ
ให้มันเบาขึ้น
เมื่อกี้เห็นมันพูดด้วย
เออ
ไอเสียงผู้หญิงปะวะ
มันชี่ ชี่มันคือมันชื่อ AI ชื่อ AI ผู้หญิง มันชื่อชี่S H I อ่ะชี่
นี่คืออะไร
โอม
หน้าล็อบบี้
มันเป็นคิ้วหมดเลยวะ เป็นรูปบาศก์ทุกอย่างเลย
Buildable Cube
อุ้ยสวยจัง Made out of love <laughs> สร้างจาก สร้างสร้างด้วยความรักและเทปกาว มันเป็น ลูกบาศก์ที่ไฮเทคที่สุดในแกลเลอรี่นี้
นี่คือแกลเลอรี่ Define อะไรนะเมื่อกี้นี่ชื่อแกลเลอรี่
มันเป็น มันเป็นแกล มันเป็นแกลเลอรี่โชว์ลูกบาศก์ ต่างดาวอ่ะ
นี่ชื่อแกลเลอรี่
เออ อืม
อะปลดล็อก
อุ้ย achievement
What do this button do ดูขี้สงสัยจัง
ปุ่มนี้ทำอะไรนะ ปุ่มนี้ทำอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เออ วิเท่จังดูอ่านดิ
Y เป็นสาย
เป็น เออเป็นสายลูกบาศก์สาย
ไอ้คำนี้ไม่เคยเห็นวะอะไรวะเนี่ยไอ
อันไหน
เทติคอลี่เหรอ S D คอเออทุย S T D คอลี่ C D C D คอลี่ เคยได้ยินอ่ะ ว่าช่างแม่งไปเถอะ ไม่สนใจหรอกมันทำเคี้ยได้มันคงไม่เกี่ยวกับเกมหรอก
แต่ไอ้สายนี่มันจะทำอะไรก็ได้หมายถึงแบบมันเป็นคิ้วที่แบบเปลี่ยนรูปร่างได้ เราดัดมันได้อะ
ชอบความ smooth ตอนกระโดดมากเลย
แต่ว่าเขาไม่ให้ทำ
มันดูฝึก bhop ง่ายเลย
เอาแล้วครับกดสักที
<laughs>
Attendant requested at main lobby desk.
Attendant requested at main lobby desk.
เฮ้ย
That's you. That is what you sound like you are. Oh, the new pupil.
เอ้ยกล้องอยู่นู่นดู นะไอ้ตัวนั้นอะ
Oh, bother. How long have
อ๋อ
you been here with your ears? Where are my manners? Come in, come in, don't be shy.
เออ
She, say hello to our new pupil.
Hello to our new pupil.
Thank you, she.
<laughs> ใช่
Let's start over, shall we?
Say hello to me
Apologies if I seem out of sorts. It's been
new people แล้วมันก็พูด
many a month since my last pupil died.
ตาม
It is an egregiously large pleasure to meet you.
อ้าว
My name is... No.
อ้าว
Steve? No matter.
อ้าว
Why don't you just call me the Curator? Yes, yes, that makes the right body parts tingle. But enough about me. Let us begin your journey. Welcome, my new pupil, to the Gallery of Refined Gravity!
เราเรียกมัน ว่าอะไรดี
ให้มันพูดช้าๆลงได้ไหมสมองกูไม่พัฒนาขนาดนั้น
She, you silly girl. Remember how we rehearsed this? Engage the Gravitas Protocol.
Engaging.
อ๋อ
Yes, okay. Let's, <laughs> open the lobby door, please.
Lobby door malfunctioning.
The main door is still... <coughs> Nothing is wrong. Let me just get this open.
เหี้ย
You...
อ้าว
มึงเป็น
Onward!
<laughs> ว้าว
This unique gallery is an exploration into artistic expression using groundbreaking technology and cubes.
ไอยเสียงเปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ย
วิเฮ้ยมันไปนู่นละ
The only rule is no talking ever.
อ้าว
อ่
Right?
ห้ามคุยกัน
า
She, the elevator.
แล้วมึงทำเคี้ยได้อยู่
Please enjoy your visit to the gorge.
เฮ้ยมันมีช่องของมันด้วย
เราจะเรียกมันว่าอะไรดี เราเรียกมันว่าอะไรดีไอหุ่นกระป๋องเมื่อกี้เนี่ย
เออก็ไอหุ่นกระป๋องไง
นี่คือ elevator
So to appreciate my revolutionary work here, you will need this special glove.
เขาห้ามเราพูดอ่ะไอ้ที่นี่พูด ไม่หยุดเลยอ่ะ
I call it
อุ้ยเราได้ถุงมือวิเศษ
the Eye! Approach the pedestal to see if you are worthy and or have opposable thumbs.
เอ อ
เออ
ไหนใส่เลย
ไม่ไม่ใส่
She, begin the connection sequence.
ใส่แล้วเหรอ
Integrating Artistic Appreciation Enhancement Apparatus.
เออเขาเชื่อมต่อแล้ว
Ding!
เดี๋ยวปะ
ติง
ดิ้ง
All right, you shall be released.
ดิ้ง
You now have very limited control over gravity. Use that power.
โอ้นี่กูแขก VIP เลย
Don't jump this petty gap, you glorious fool!
เนี่ย ทำไงอะนี่เหรอ ทับใช่
Why are you just standing there? You can't be afraid of the first...
เอ๊ะ
What? No, you have to create a gravity field. Would you just... It doesn't matter, let's just get you out of there.
มันใช้ยังไงวะ
There is a feelable surface on the ceiling,
มึงมันโง่
and you obviously need... And there you go.
อ๋
โอ
Now, when you do that, the glove
้
อ
emits energy that attempts to connect with the special glowy
นารุโฮ โด อย่างนี้นี่เอง
You are ready.
โอ้โชว์โง่ไป หนึ่งที
Methinks it's time for some art.
เฮ้ยกูแค่อยากลอง dialogue เฉยๆ
เขาต้องด่าเลย
กูแค่อยากลอง dialogue เฉยๆอ๋อ
โอ้เราควบคุมแรงโน้มถ่วงได้
นี่ โอเคเลิกเล่น
อุ้ยประตูมันเท่จังวะ
โอ้ เชียโหลดอย่างนี้เลยเห
โอ้
Load the theatrics algorithm.
รอ
Awaiting voice.
อันนี้เขาเริ่มแล้วเหรอ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ยไอ้มีอันอื่นด้วยวะ ไอ้ทางซ้ายเหมือนก้อนขี้เลย
ตอนขี้แบบ pixel art
อ่านไหมซูมอ่านทีละตัว
มีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
เฮ้ยห้องน้ำ แล้วทำไมห้องน้ำผู้หญิงเป็นสีฟ้าวะ
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
เขาคุมธีมสีฟ้าเหมือนกัน
ผมคิดให้เตะได้วะเตะไว้
อุ้ยอุ้ยเอ้ย ไอ้
นี่
โอ้โห
เรียกแรงแรงควายนี่
โม โมโหอะไรมา
เฮ้ยอ๋อ ไม่ อ๋อ
นี่ไอ้กรวง
อ๋อแล้วอันนี้ไม่มีอันนี้ตอนแรกแต่อันนี้มีตอนแรก ไม่มีถังขยะอีกอันนึงไม่ได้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 
โอ้ โอ้
อี ติดว่ะเอ
อุ้ยเออ
อ เอาไปด้วยดีกว่า
เอาเลยเออนั่นแหละคุณจะบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวล็อกด้วยสิ
อ๋อ
Oh, good. There you are.
อ๋อ นี่คุณ กระป๋องเลย เนี่ย
This is the first piece of my gallery.
ไม่เห็น ไม่เห็นเลยนะ
คุณดูคุณ ตกใจข้างๆเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
I call this one Ascension.
Ascension โว้ว
Dramatic pause. Now that you have the eye, you have enough memory to store the significance of my work.
อะไรวะเนี่ย A A E E A เมื่อกี้คืออะไร วะ
ไม่ก็ชื่อถุงมือมัน
And free Wi-Fi.
ชื่อแอร์
Now off you go. Rise to a higher
ปั่น
room of artistic
อยากปั่นเลย
art.
ไม่ได้
ชื่อถุงมือมันตัวย่อว่าไอ้
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาไปด้วย
เออ
เฮ้ยไม่ออกดิไม่
ประตูมันเปลี่ยนสีวะ
ออกไม่ใช่มันคนละด้านเฉย
Not to be rude, but
อ๋อ
why are you still here? There's art to experience in this room.
ไม่อยาก
Go and
เออไม่อยากจะหยาบ คายหรอกนะ
climb the metaphor.
A Borg reminder.
อี
Metaphors are not
กูทำขี้เกียจพาถังขยะไปด้วยแล้ววะตา
life analogies.
เออมึงเลิกเถอะ
โอเค
Alright, so in this first piece, I'm just going to look.
ทำไมมันไม่เดินมากับเราอะกลัวประตูหนีบอะ
If you don't mind. It's all for the future of the medium, you understand. Also putting on a glove.
Let us begin.
ก็ไหนเขาให้เราไปเหรอ ไปไหนต่อ
นั่นไง เออ
ต้องไปอันนี้หรือไปอันนี้
ไม่ตรงนั้นอ่ะเออนั่นแหละอันนั้นแหละ อู้ เอา
ผมก็เอ้ยคุณกระป๋องออมอยู่นี่
โอ้ยเร็วจัง เออ
เออเอออ๋ออ๋อ
แล้วเราจะไปที่สูงๆได้ไงวะ เอาด้านบนด้านบนด้านบนเห็นละเห็นละด้านบนด้านบนนัดเงยหน้าเงยหน้า
อ๋อคุณว่าคุณต้องไต่ทีละขั้นทีละขั้นไปเรื่อยๆแล้ว
เงยหน้าเออ
คุณต้องไปนี่หรือเปล่าวะไปนี่แล้วกัน
เออไปนั่นแหละ อุ้ย
ออกได้ไหมอ๋อคลิกขวา นี่ได้มึงจะมองหน้ากูอย่างนี้ทำไมเนี่ย ดูไม่น่าไว้ใจเลย
น่ารักจัง
โอเค เราไป
ไง
นี้เหรอ
A gourd reminder.
เฮ้ย ปุ่ม
Press and hold the left mouse button to
เนี่ยมันบอก ให้
your gravity field.
She!
อ๋อนี่คือฉี่
People don't have buttons.
หรือเปล่าวะมันทำอะไรวะเนี่ย
Be quiet. Please ignore her. Just keep going.
พีซิกนอเฮ
มันกดแล้วมีอะไรวะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นอันนั้นเหรอโอ้
นั่นไงนั่นไงเอ้ยดูดมันมาดูดมันมา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเราก็ปีนขึ้นได้ละ อ๋อ
นารุโฮโตะ
อ๋อโดดไม่ถึงอืม
Oh, look at you scaling that symbolism
อืม
really fast. Wow, that took me 4 years to build, and you just...
อ๋อ โอ้ achievement unlock อ๋อ
อืม
I will now tell you a story. A story about a garden
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง เกี่ยวกับสว
of gravity. The garden is quiet.
นแห่ง
A gourd reminder.
แรงโน้มถ่วง
Press the right mouse button to cancel your current gravity field.
She! Holy mother of immersion! Just engage the calming ambience!
Ambience initialized.
Ah, so tranquil.
<laughs> มันเหมือนแม่น้ำเลยว่ะ
Traverse its valleys,
ดูดิ
search its nooks, fondle its crannies.
มันเป็น แรงโน้มถ่วง
Let the story begin.
เราต้องไปไหนดี
นู่นไงเห็น
คือปลายทางเราคือตรงนั้น
แล้วทำไมเราจะไปไม่ได้วะทางนั้น
ปลายทางเราคือตรงนั้นใช่ไหม
ลองไปก่อนนะลองลงไปก่อน ทำไมเราต้องเอาไอ้กล่องพวกนี้ด้วย
เพราะว่ามัน เราต้องเอากล่องดันแล้ว ถ้ากูลงไปข้างล่างจะเกิดอะไรขึ้นวะตา
ลองดิ ก็ไม่เป็นไรก็โดนกระแสน้ำพัดไง แล้วมึงจะขึ้นยังไง โอเค เนี่ยไอ้กล่องนี้ ทำเพื่ออะไรวะ
เอ้าเชี่ยเกินเอ้าชิบหายแล้วดูดกลับไม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่มึงต้องกดฝั่งตรงข้ามดิ
ถ้ามันจะดูดมันก็ตกดิแต่ว่ามันปล่อยให้มันตกไป
The first stone falls into the river, bringing you goals in sight but disrupting nature, scaring deer and confusing the birds.
อ๋อ เนี่ย มันให้ โยนกล่องลง
หรอ
This stone judges you.
เออ
อ๋อนี่ไง แล้วก็รอกล่องวนมา
เออ genius งอแล้วไปได้เลยวะเนี่ย
อ๋อแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆต้องเอากล่องมาต่ออีกเรื่อย
อ๋อต้องต่อด้วยโอเคโอเคมึงต้องทำให้มันต่อกันด้วยนะ งับ
ๆเออ
ดึงไปเลยดึงไปฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้นเลย อ๋อ
The second stone stays neutral. It does not know you, but likes your face.
ไปหยุด ที่เดียวกัน
The first stone
เฮ้ยมันบัง
judges this new stone.
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้อง
Does this because it is insecure.
ต่อไปเรื่อยๆดิ ได้ปะวะ
ใช่ อ๋อมันต้องเอาพร้อมกันมันต้องเอาพร้อมกันเปล่าดึงมันกลับมาก่อนแล้วให้มันไปพร้อมกันเปล่าอ๋อไปได้อยู่
ได้อยู่แหละ แต่ว่าพร้อมกันน่าจะดีกว่า สัตว์
อ้าว
เฮียกูบอกไม่เห็นไอ้เฮีย
ฮะ <laughs> ปล่อย
The third stone disturbs some fish. They jump out of the water for safety and land on the shore.
ตอนนั้นมีสอง
As they slowly die gasping, they attempt to lament the irony.
ตรงไหนมีอีกนั่น เลย
However, they cannot because they are fish.
โอ้ด้านบนเต็มเลยเว้ย
After like 2.5 seconds, they forget they are dying.
พูดเมื่อกี้พูดอะไรวะกูไม่ได้อ่าน
มันเล่าเรื่องว่าปลา มันโดดออกจากน้ำแล้วมันตาย แล้วมันลงไปทางขวาเอ้ยนั่นแหละ
โอเค
เอ้ย ง่ายๆเว้ย
ไม่
The fourth stone breaks the surface of the calm pond of your mind, creating ripples that disturb the moss of your imagination.
หมดยังวะ น่าจะหมดแล้ว นะ
The wavy imaginary moss distracts a deer, who runs away immediately into a tree. The fifth stone is a metaphor for distractions. The sixth and final stone is actually just a cube, but it judges me, and I hate it.
มันเป็นอย่างนี้มันจะ พลังเราแรงกว่าวะ
The stones have now all drowned.
จบยังอ่ะ
จบแล้ว
โอเค
มันบอกว่า
next
มันบอกว่า
อะไร
ไอ้ลูกบาศก์พวกเนี้ย
เออมึง
ก้อนหินแต่ละอันที่โยนลงไปในน้ำที่สื่อตามเรื่องที่มันเล่าแล้วมันบอกว่า อันที่1 ถึง 5เนี่ยสื่อถึง บางอย่างตามเรื่องราวแต่มันบอกว่าอันที่6กับ7เนี่ยก็แค่ลูกบาศก์นั่นแหละมันใส่มาให้มันเต็ม
มันมี7อันเหรอวะสี่ห้าหก
เออ6อันนั่นแหละฟังผิด
เนี่ยหรือมันมีอีกวะ
มีแค่นั้นแหละไปได้แล้ว
เอาละ แมวที่บ้านตีกันปะ แล้วก็โหลด
เอ้ย
Evacuating is now 42%.
เหมือนห้องเดิมเลยเว้ยเอ้ยมันมีเพิ่มเหรอ
I see, we have company, and also I don't care.
ใช่ ฮะ นี่มีถังขยะด้วยวะเดี๋ยวเอาถังขยะในนี้ไปด้วยอ่ะ
ไหนถังขยะวะ
นี่ไง เนี่ย
อ๋อ เอามันเป็นรูป
เนี่ยมันเป็น
ตัวเองอยู่ใน รูปเออ
Hollow Cube ใน Hollow Cube อ่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือมันพลังสนามพลัง
มันนาฬิกาทรายเหมือนกันนะเนี่ย เอาละไม่ติดละไม่เตะถังขยะละเอ้ยโอ้ทิ้งขยะไม่ลงถังเลยอะไรเนี่ยโอ้
ไม่ดูห้อง โอ้
เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอ้ยเพลงเบสหนักจัง นี่มันไอ้กิ้วที่เราใช้ป่ะ มันเนี่ยคืออะไร
เรียบดีนะ
โอ้
Ah, little pupil friend, I have a surprise for you. I've added a few new things to this next piece to maximize your appreciation of my genius.
ทำไมเพลงมันดู
Isn't that great?
epic ขึ้น
So excited. <clears throat> Welcome to the second piece of my gallery. I call this one, Now You Can Die!
What the fuck ชื่อเฮียวะโอ้โห
โอ้
All right, we'll go have some fun.
ไม่คือตอนนี้ ในตามเกมเรา ตายแล้วไง
And watch your step, if you like feet.
ชื่อมึงโคตรมงคลอ่ะกูบอกเลยเอ้ยอยากอยู่นานๆอยากดู reaction อีกอ่ะขออยู่นานๆ reaction หน่อย
What? Oh, come now. I simply added a few solar death beads, which, by the by, are completely harmless, so long as
อุ้ย บอกว่าปลอดภัยวะ
you just keep them away from your eyes and skin. Also, my work is definitely worth dying for. So be gone, my pupil. You have near-death experiences to critique. All right, I was still talking, but that's the spirit.
ประสบการณ์ใกล้ความตาย
คือเราเป็นตัวทดลองมันนะเนี่ย มึงทำเหี้ยอะไร
เอาไว้
Whee! <laughs>
เฮ้ยเฮีย
โอ้ยโอ้ย ไม่หัวล้อด้วยอ่ะ
Tickle. Oh, there you are. I'd like to introduce you to a friend of mine.
มันบอกมัน จักจี้
This here is Bartholocube. He will be assisting you with this particular piece, which is good because he has neither skin nor eyes.
บ้านบักคิว
Be gentle with him, though. He's really sensitive.
โอ้ย เพื่ออะไรวะ อ๋อไปน้ำบน
แต่มัน
มันมองเราซะน่ากลัวเลย
อะไรวะ
เอาไปไงอะ
เอ้าชิบหาย เดี๋ยวดูเอ๊ะเอ๊ะอ๋อ สัตว์
อ๋อ
ใช้กล่องเดียวเลยเนี่ย โอเค โอเค
ไปทางซ้ายกันนะ
Alert. Main generator coolant system malfunction.
Ugh.
Attempting manual repairs.
I'm sorry, she has just been so desperate for attention lately.
Failure. Coolant reserves repurposed for.
Just ignore her. Penguin Pupil Initiative.
ทำไมเราต้องเอาขึ้นวะ
You will eventually need to let that go.
มี คำถามว่าทำไมเราต้องเอาขึ้น
The mastery of their abstract ice sculptures
เราจะไปยังไงวะ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน
haunts.
เราขี่มันเหรอ
กูคิดอยู่เดี๋ยวกูจะขี่ดีไหมเดี๋ยวกูอ๋อโอเค
เราขี่มันจริงด้วย Let's go อันนี้ ลงหรือล่างเนี่ย
You know what I just realized? I actually hate Bartholomew.
ลงหรือ ล่าง <laughs>
Oh, joy!
ตัวเลือกสุดยอด
We have arrived at the Laser Ocean. To cross this perilous pool of peripheral pulchritude, you must truly understand why the mind fears death.
เลเซอร์โอ้โห เลเซอร์โอเชียน
But you also must fear death, because if you fall in, you die.
A Gorg reminder.
สัตว์
There's no diving in the laser ocean unless a lifeguard is present.
โดดลงไปเลย เออขึ้นได้เหรอวะ
You know, after we're finished with this session, I think I'll introduce you to my penguin pupils. You'd love them. They have a glorious little playground where they sculpt ice entirely with their little feet.
เอามันมา ด้วยสิ
Alert. Main generator is now
เออ
on fire.
มีเปลี่ยนด้านด้วย
Evacuating is now 74%
นี่ไงตรงนั้นมันขึ้นได้
recommended.
อ๋อไปตรงนั้นใช่
No one cares, she.
ไหม
Stop recommending things.
โอ้โห
มันคว่ำทั้งทีทำไงเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ปล่อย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 
ไม่ปล่อยของมันไม่มา
มันไม่มาอยู่แล้วมันเป็นตัวกันไว้
มันเหรอ โอเค
อ้าว
Wow, we keep finishing these really fast. Oh, and you still have both of your eyes and
เออจริง
ฮะอะไรวะ
feet. Look at you.
จริงอะไรวะ
อ่ะมันบอกว่าเราเร็วมากเลยอะแล้วแบบตาเราก็ยังอยู่ครบเท้าเราก็ยังอยู่